สวัสดีค่ะ ยายนงคนบ้านนาได้เอ หน่อไม้ ไปสวนค่ะมื้อนี้ ไปสวนได้หน่อไม้มาค่ะ อาจจะแกง หน่อไม้กินเนาะ นี่ค่ะกำลังฝาน เอ้กำลังจะฝานไปต้ม ฝานแล้วก็จะไปต้ม ฝานได้ ฝานได้ละสอง เนาะเอ หน่อหนึ่งกับแหนง นี่เลยคือว่าโอ้ยเอาจักคลิปก่อนเฮ็ดจักคลิปก่อนค่ะ ยายนงก็เลย เอา อัดคลิปนี่ค่ะ เดี๋ยวเด้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะฝานจะเอ่อ ฝานแล้วก็จะเอาไปต้มค่ะ เอาไปเลยนอนหนึ่งกับแหนง ว่าโอ้ยเอาจะคลิปก่อนมาเลย ฝานเดี๋ยวหลายเราลืม เกิดตลอดปีเลยค่ะหน่อไม้อันนี้ กินตลอดปี บ่ได้หดเด้ค่ะบ่ได้หดบ่ได้หยังมันเกิดเองหน่อไม้นี่กินได้ตลอดปี มีอยู่กอเดียว สางออกเนาะปลูกหลายก็หก สางออกให้มันเหลือสองสามต้น ยายนงก็จะแกงยายนงก็จะแกงบ้านๆเฮาเนี่ยแหละค่ะ แกงบ้านๆบ่ได้ใส่หยังหรอกค่ะ แกงบ้านใส่น้ำยานางใส่ เอ่อข้าวเหนียวเฮาธรรมดาเนี่ยแหละ ชอบแบบนี้ไหมคะยายนงชอบอาหารบ้านๆชอบอาหารบ้านๆอาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาเนี่ยแหละ บ่ได้
หน่อไม้หวานกิมจู
อันนั้นนะคะ
หวานกิมจู
ค่ะ ไม่ กิมจู เกิดตลอดปีตลอดชาติต้มบ่โดนค่ะ ต้มบ่โดนดอก ลังเอ ลังคนเพิ่นเพิ่นก็บ่ต้มเพิ่นคั่วเอาเพิ่นว่าใส่น้ำ ใส่น้ำน้อยๆเยอะๆแล้วก็ คั่วเอาแล้วก็แกงเลยเพิ่นมักขมเนาะลางคนเพิ่นมักขมแหม ลางคนเพิ่นก็ชอบขม เพิ่นก็ ต้มน้อยๆยายนงก็ต้มน้ำเดียวค่ะ ต้มน้ำเดียวก็แกงเลย แกงใส่น้ำยานาง บ้านบ้านเฮา บ่ชอบเออ แกงกะทิก็บ่ชอบค่ะ บ่ชอบแกงกะทิชอบแกงบ้านบ้าน วิถีบ้านบ้านเฮานี่ล่ะวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮากินอิหยังก็กินอาหารบ้านๆนี่ค่ะ อิหยังก็อาหารบ้านๆเฮานี่แหละ อันนี้ได้ต้มไว้แกงสองเที่ยเพิ่นนะคะนี่มันหลาย หลายเนี่ยหลายขนาดสองนอนนึงก็หลายเนาะหลายโพด ต้มใส่ตู้เย็นไว้ ยามหิวยามใดยามนั่นก็เอาออกมาแกง ไม่ได้ไปหาไกลหรอกค่ะหาแต่ยามอยู่ สวน หล่นจนว่า นี่ออกมาแล้ว ขาดมันหน่อย <laughs> คือว่ามันจะได้หลายปานนี้ นออวบนอใหญ่เลยค่ะ ว่าสิเอ ว่าสิต้มจิ้มแจ่ว แต่ยายนงว่าสิที่แล้วสิต้มเสริมจิ้มกับพริกน้ำพริกจิ้มกับป่นเนาะว่ายายนงก็เลยว่าต้มแบบนี้ก็แบ่งไว้กินกับไอ้นั่นได้กับน้ำพริกได้ ยายนงเอาให้เบิ่ง นี่ค่ะ อืม แบบไอ้ฝานใหญ่ๆแบบนี้แหละค่ะแบบแบบนี้ฝานใหญ่ๆต้มแล้วแบ่งแกงครึ่งนึงแล้วก็ไว้ถ้าจิ้มกับน้ำพริก เออไว้กินจิ้มกับน้ำพริก ตำพริกดิบเนาะต้มแล้วก็จิ้มกับน้ำพริกโอ้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านนาเฮานี่ นี่ อาหารตำ พื้นบ้านเฮา แซ่บ ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ